สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีเมถุนนะครับผม ในเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับวันนี้ผมจับไพ่หนึ่งใบนะครับผมในการทำนาย อดีตอนาปัจจุบันอนาคตนะครับผมแล้วก็ทำนายพื้นดวงเช่นเคยแต่จะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับในการทำนายพื้นดวงก็จะมีแทรกปลีกย่อยอะไรต่างๆเข้าไปเสริมเติมแต่ทุกๆครั้งนะครับผม ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการทำนายพื้นดวงก่อนเป็นอันดับแรกน่าจะทำนายอดีตอนาปัจจุบันอนาคตนะครับผม ก็สำหรับราศีเมถุนนะครับผมพื้นดวงเป็นอย่างไร ก็พื้นดวงสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยราศีเมถุนเป็นคนที่อย่างแรกราศีเมถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับผม เป็นคนมีเสน่ห์และมีความสามารถชนิดหาจับตัวได้ยากก็คือมีความสามารถถามว่าความสามารถมันออกมาจากอะไรมันออกมาจากนี่ครับปากและคำพูดการแสดงท่าทีท่าทางเพราะฉะนั้นอาชีพนักแสดงอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับชาวราศีเมถุนก็เป็นได้ก็คือนักแสดงดาราหรือบางทีก็เป็นคนที่ใช้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับผมบางทีอาจจะไม่ต้องมีความสามารถในด้านตรรกศาสตร์เลขหรือบางทีก็เป็นความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์วิศวะอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้เลยหรือแม้บางคนอาจจะอยู่บ้านนอกหรือบางคนอาจจะไม่ได้จบสูงอะไรพวกนี้ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ก็ใช้ปากในการหากินหรือบางทีก็ใช้การ acting การแสดงหรือปัญญาข้างในในการหากินอะไรต่างๆจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ นี่ครับคือชาวราศีเมถุนแต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า บางทีการที่เขาใช้ปัญญาหรือต่างๆในการหากินเนี่ย เขาต้องมีโฟกัสที่เพียงพอด้วยเพราะชาวราศีเมถุนเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นคนที่หมดความสนใจอะไรได้ง่ายมากๆนะครับผมและอารมณ์แปรปรวนอีกต่างหากนี่คือชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณมีสมาธิก็คือการฝึกสมาธินั่นเองอาจจะเป็นการฝึกตามปฏิบัติกรรมฐานในวัดอะไรสัก วัดหนึ่งก็ได้หรือว่าในสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรสัก ที่หนึ่งนะครับผมผมแนะนำว่าคุณอาจจะไปเข้าคอร์สสัมมนาตามที่ต่างๆที่เป็นการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าการเข้าคอร์สสัมมนาไม่เหมาะกับคุณคุณก็ไป อาจจะบวชก็ได้นะบวชแบบว่าไปบวชไม่จำเป็นต้องถึงขนาดบวชชีบวชพระอะไรหรอกก็คือเข้าคอร์สสัมมนาอะไรต่างๆตามวัดต่างๆเท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนเพื่ออะไรจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อบรรลุธรรมแต่เพื่อเป็นการที่ขัดเกลาตัวเองให้มีสมาธิและเพื่อมีสติมากขึ้นแล้วเพื่อที่ทำอะไรคุณจะได้ทำได้อย่างประสบความสำเร็จเพราะคุณมีใจที่มั่นคงพอแล้วนะครับผมและอย่างหนึ่งคือชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ผมจะบอกว่านอกจากอาชีพนักแสดงอาชีพการใช้ปากคุณยังทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ นอกจากอาชีพการใช้เป็นนักแสดงอาชีพการใช้ปากมันแยกย่อยอะไรได้บ้างคือการเป็นล่ามครับผมการทำการค้ากับต่างประเทศแต่มันก็ เข้าแก็บของการเป็นนักพูดนะก็คืออาชีพใช้ปากทำได้หมดนะครับผมเพราะเป็นคนเก่งมีความสามารถหรือติดต่อต่างประเทศได้บางทีบางคนที่เป็นชาวราศีเมถุนอาจจะพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาสองภาษาสามภาษาหรือหลายภาษาก็ได้เป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก แต่ผมจะบอกว่าชาวราศีเมถุนกลัวความเหงาครับ ถามว่าเป็นคนที่อารมณ์ artist มีความสามารถสูงแต่ความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นคนกลัวความเหงาหรือกลัวความไม่มั่นคงเป็นคนที่บางครั้งอาจจะดูเหมือนไร้แก่นสารไม่มีอะไรที่เป็นแก่นสารมากมายแต่ว่าก็เป็นคือคนเก่งอ่ะแต่ก็ คล้ายๆเหมือนกับไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายแต่ความจริงแล้วถ้าเกิดเขาปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เขากลัวที่สุดสำหรับชาวราศีเมถุนคือความ อ่าเขาเรียกความไม่มั่นคงหรือความไร้แก่นสารเพราะบางทีในใจลึกๆบางทีก็อาจจะดูเหมือนไม่สนใจไม่แคร์อะไรแต่ความจริงแล้วกลัวความไม่มั่นคงที่สุด เพราะว่า สิ่งที่เขาทำ สำหรับชาวราศีเมถุนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนคืออาจจะ สับรางรถไฟเช่น อาจจะมีคู่หนึ่งคนอาจจะมีเผื่อสำรองรักหลายๆคนเพราะเป็นคนมากมายเป็นคนมีเสน่ห์พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นคู่จึงเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดถามว่ามีตัวเลือกเยอะมากเกินไปในใจเขาความจริงน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าการมีคู่เยอะหรือว่าบางทีมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเนี่ยแต่ไม่จริงใจกับใครสักคนแล้วก็ไม่ ตกลงปรงใจกับใครสักคนเนี่ยความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงของชีวิตมันน่าจะ เข้ามาในชีวิตของเขามากเพราะว่า ไม่ได้มีความรักที่มั่นคงไงเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคุณต้องการชีวิตแบบไหนคุณควรโฟกัสมาเลยว่าราศีเมถุนต้องการชีวิตแบบไหนกันแน่ชีวิตที่เป็นอิสระเป็นโสดไปตลอดชีวิตแล้วก็ดูแลตัวเองได้วางแผนการอนาคตตอนแก่เขาควรจะคิดตรงนี้ก็คือถามว่าถ้าเกิดจะคิดให้มันเป็นสระตะเนี่ยก็ควรไปฝึกจิตตัวเองก็ควรแล้วถ้าเกิดเราไปนั่งสมาธิที่วัดหรือว่าบางทีไปเข้าคอร์สให้โค้ชช่วยจัดการเนี่ย เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรบางทีก็อาจจะแต่งงานมีคู่สมบูรณ์แต่ความจริงต้องระวังอารมณ์ artist ของตัวเองเข้าไว้สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยก็คือต้องระวังระวังอารมณ์ artist ของตัวเองเพราะความติดความอารมณ์แปรปรวนหรือความเป็นบางคนอาจจะเป็นไบโพล่าก็เป็นไปได้ต้องระวังข้อนี้ของตัวเองเอาไว้สำหรับชาวราศีเมถุนผมจะให้ดูไพ่นะครับสำหรับอดีตปัจจุบันอนาคตคือระวังความเป็น artist ของตัวเองเพราะความ artist ของตัวเองจะทำลายชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นเลือกมาสำหรับชาวราศีเมถุนว่าต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบกับชีวิตคู่หรือต้องการชีวิตแบบอิสระตรงนี้ให้เขาคิดมานะครับสำหรับชาวราศีเมถุนถ้าคุณเลือกได้คุณจะมีความสุขเรื่องการงานคุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าคุณรักในงานอะไรสักอย่างที่คุณต้องการทำ คุณจะทำได้ดีสำหรับชาวราศีเมถุนครับผม และอีกอย่าง ค่อนข้างเป็นคนมีอารมณ์ขันครับผม ถามว่าใครที่อยู่ใกล้กับชาวราศีเมถุนเขาจะชอบ เพราะว่าเป็นคนที่มีคารม เป็นคนที่มีคำพูดที่ดี ปากเป็นเอกเลขเป็นโทผมบอกแล้ว ไม่ว่าคุณต้องการจะขายสินค้าอะไร แม้มันจะดูไม่น่าสนหรือมันจับต้อง แล้วมันมันไม่น่าสนในสินค้านั้นเลย ราศีเมถุนจะพูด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 ให้มันดูน่าจับต้อง แล้วก็จะขายได้ในที่สุด สินค้าหลักล้าน สินค้าหลักยี่สิบล้าน ร้อยล้านก็ตาม มันอาจจะดูขายยากหรือเป็นไปไม่ได้ที่จะขาย แต่ชาวราศีเมถุนก็จะทำให้มันขายได้นะครับผม เพราะฉะนั้นราศีเมถุนอารมณ์ขันสำคัญที่สุด เช่น ถ้าเกิดผมพูด อ่าคำว่า อ่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ไม่เกิดมุกอ่ะ เช่น ราศีเมถุนก็จะมีคำอะไรต่างๆนานาที่ทำให้มันเป็นมุกตลกได้ เช่นอะไรต่างๆนานา เช่นมุกอะไรที่มันไม่ขำเลยอ่ะ แล้วคุณทำให้มันขำ มีชีวิตชีวา ถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยงาม แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันในตัว เช่นแบบว่าคุณอาจจะมีหยอดมุกที่ คนอื่นเล่นแล้วไม่ขำ แต่คุณก็ทำให้มันขำดูสนุกสนานมีชีวิตชีวาก็ประมาณนี้แหละครับ ราศีเมถุนเป็นคนที่มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองค่อนข้างสูง เช่นคุณอาจจะ เปลี่ยนแปลง เอ่ออย่างเช่นคุณทำสิ่งหนึ่งนี่คือข้อดีของการที่ไม่จดจ่อกับอะไรบางอย่างนะ เช่นแบบว่าคุณทำสิ่งนี้คุณทำจนสำเร็จ แต่ผมแนะนำว่าคุณทำจนสำเร็จในระดับหนึ่งก่อน แล้วคุณก็กระโดดไปทำอย่างอื่น กระโดดไปทำอย่างอื่น กระโดดไปทำอย่างอื่น คุณจะมีธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่างก็เป็นไปได้ สามารถควบคุมมันดูแลมันได้ แต่ผมแนะนำว่าคุณควรจะทำให้เสร็จเป็นอย่างๆ ก็ประมาณนี้สำหรับดวงสำหรับคนเกิดราศีเมถุน นะครับผม แล้วส่วนเดี๋ยวผมแถมให้อย่างว่าโรคของชาวราศีเมถุนให้ระวังโรคประสาท โรคเกี่ยวข้องช่องอกหัวใจอะไรประมาณพวกนี้ เพราะเป็นโรคประจำตัวของชาวราศีเมถุน และเป็นคนที่ว่องไวครับ ทำอะไรก็มักจะทำได้อย่างว่องไวแล้วก็สำเร็จนะครับผม มาดูอดีตปัจจุบันอนาคตบ้าง อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผม ชาวราศีเมถุนก็คือในช่วงเดือนตุลาเอ้ยในช่วงเดือนกันยาตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกาว่าราศีเมถุนเป็นอย่างไร ก็คือส่วนใหญ่ไพ่ซีจะทำนายในช่วงสามเดือนนี้นะครับผมสามเดือนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือ มันทำนายได้ก็คือส่วนใหญ่จะแม่นในช่วงสามเดือนที่เพราะไพ่ยิปซีสามารถแม่นในช่วงสามเดือนนะครับผมก็คือสามเดือนโดยประมาณนี้ก็คือบอกไปแล้วนะครับผม ก็คือเรามาดูไพ่ใบนี้กันว่าช่วงกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาว่าช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร อาจจะมีเลยไปบ้าง หรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นอาจจะมีเริ่มต้นดวงของคุณเกิดบ้างแล้ว ก็เรามาดูกันเลยว่า ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการงานของคุณถ้าเกิดใครที่การงานจอดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก่อนอาจจะก่อนกันยาอะไรอย่างนี้คือหรืออาจจะนานมาแล้วคุณจะมีงานเข้ามากระทันหันทันทีเลยเช่นอาจจะมีคนสั่งสินค้าจากคุณอาจจะมีคนติดต่อจากต่างประเทศมาหาคุณไพ่ใบนี้แปลว่าการติดต่อต่างประเทศได้ด้วยนะครับผมเช่นอาจจะมีออเดอร์อาจจะมีคนจ้างงานคุณเข้ามากระทันหันแล้วก็มากด้วยเช่นสมมุติว่าหยุด ไปนานแล้วไม่มีงานเข้ามาหรืออาจจะติดภารกิจหรือว่าอาจจะ มีการหยุดเรื่องโรคระบาดอะไรก็ตามหลายหลายอย่างนะครับผมหรือบางคนอาจจะไม่ได้มีเรื่องโรคระบาดอะไรแต่ความจริงถ้าเกิดคุณหยุดงานไปงานเอ้ยหยุดงานไปนานเนี่ยมันจะมีงานเข้ามาปังปังปังกระทันหันตามจำนวนไม้เท้านี่เลยก็คือมีงานเข้ามาแบบที่คุณชนิดตั้งตัวไม่อยู่ นะครับผมแล้วก็เข้ามาในที่ดินของคุณที่ดินก็คือตัวคุณตรงนี้นั่นเองความอุดมสมบูรณ์ความปังแต่ที่สำคัญคือต้องเหนื่อย ก็คือคุณอาจจะเหนื่อยครับผม ช่วงเดือนตุลาเป็นช่วงที่ฟิกที่สุดนะครับผมว่าอาจจะ ช่วงเดือนช่วงเดือนตุลานี่คือคุณจะต้องรับมือกับอะไรหนักๆแน่นอนเช่นงานเข้ามาแต่งานเข้ามาก็คือเงินเข้ามาด้วยครับผมเงินเข้ามางานเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาแต่ต้องเหนื่อยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเหนื่อยความที่คุณจะต้องกระตือรือร้นเพิ่มขึ้นมากแล้วก็ถ้าเกิดงานมาเงินก็มาช่วงนี้ให้ระวังหน่อยนึงว่า คุณจะร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คุณจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเป็นไพ่ของไม้เท้าผลิดอกออกใบเข้ามาให้คุณได้ทำงานถ้าขี้เกียจตรงนี้อาจจะไม่ใช่วิธีการตอบโจทย์ที่ดีเป็นช่วงของความขยันครับผมก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมันได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกนะครับผม ก็ไลน์ดี ที เอช เอ อาร์ ยู เอส เอส สองห้าหกนะครับผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใครที่ต้องการทักไลน์ดีมาหาผม ก็กดทักไลน์ดีมาได้ที่ใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็เข้าใจตรงกัน ผมทิ้งไลน์ดีอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ก็บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าผมทิ้งไว้ที่ไหนก็กดเข้าไปดูตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมไลน์ดีทารัสสองห้าหกนะครับผม ก็ทักเข้ามาวิธีการทักเข้ามาก็ทักเข้ามาปกตินะครับผมส่งสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูสอบถามราคาอะไรมา ก็ผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณบางท่านที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาท่านบางท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นไปได้ นะครับผม วิธีการทักเข้ามาก็บอกไปแล้วนะครับผมส่วน บางท่านที่ทักเข้ามาเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดทักเข้ามาเนี่ยก็คือ ทักรายละเอียดเข้ามานะครับผมว่าสอบถามว่าค่าครูยังไงหรืออะไรยังไงเข้ามาถ้าบางท่านที่แอดเข้ามาเป็นเพื่อนเฉยๆบางทีผมไม่รู้นะครับผมเพราะไม่ได้ทักอะไรเข้ามาไม่ได้แจ้งจุดประสงค์ว่าจะดูหรือว่าจะซื้อวัตถุมงคลหรือจะอะไรยังไงเนี่ยหรือต้องการอะไรเนี่ยบางทีผมไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะครับผมต้องแจ้งประสงค์หรือแจ้งอะไรเข้ามาก่อนผมจะได้รู้ว่าคุณ มีจุดประสงค์ว่าอะไรก็จะได้รับเป็นเพื่อนได้นะครับผม วิธีการดูทำไงก็คือเวลาทักเข้ามาเนี่ยก็วิธีการดูกับผมเนี่ยผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาดูนะผมผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็เราก็จะคุยสดๆผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผมเวลาดูให้กันนะครับผมก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตเป็นโค้ชที่แก้ปัญหาให้คุณตรงๆสดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปนะครับผมหลายคนที่มาดูกับผมจะรู้นะครับว่าผมจริงใจผมเต็มที่กับปัญหาของคุณแค่ไหนก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนมีวิธีหนึ่งที่จะดูกับผมก็คือที่สำนักงาน ตอนนี้ผมเปิดรับที่สำนักงานแล้วนะครับผมก็สำนักงานมีดูอยู่สี่แบบไอ้มีดูอยู่ สองแบบด้วยกันอย่างที่ผมบอกไปคือ วี ไอ พี กับแบบธรรมดา วี ไอ พี เป็นอย่างไร วี ไอ พี เป็นการดูแบบสี่อย่างจุใจลายมือพิมพ์ซีโงเห้ง แล้วก็ ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ก็เกี่ยวตัวเลขนะครับผมแล้วก็ลายมืออย่างที่บอกไปแล้วว่า วี ไอ พี เนี่ยเป็นการที่มันจะแก้ดวงให้คุณเปลี่ยนดวงชะตาให้คุณได้แล้วก็การเปลี่ยนดวงชะตาเป็นการเปลี่ยนแบบตามเหตุผลนะครับผมแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแบบมีหลักมีเกณฑ์นะครับผม แล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยมีหลายคนที่มาดูผมว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังเป็นคนดังๆหลายคนเป็นศิลปินเป็นดาราบางคนก็เป็นโค้ชชื่อดังมาหาผมเองนะครับผม ก็โค้ชบางทีก็ดูตัวเองไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบางทีเขามีปัญหาส่วนตัวของเขาเหมือนกันก็บางคนก็มาดูกับผมนะครับผมหลายคนที่มาดูกับผมเนี่ยก็ใช้ชีวิตในทางที่ดีขึ้นหลายคนมากแล้วบางคนก็ร่ำรวยกว่าเดิมบางคนก็เปลี่ยนชีวิตไปแล้วมากมายที่มีหนี้มีสินหรืออะไรต่างๆก็มาดูกับผมก็ตอนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นไปหลายคนมากมายแต่สิ่งเดียวที่มีในการมาดูกับผมแล้วจะคุ้มค่าในการมาดู วี ไอ พี ก็คือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าเขาจะได้ แบบว่าเอาสิ่งที่ผมพูดหรือบางคนจดไว้เลยก็จะได้นำไปใช้ประยุกต์กับตัวเองนะครับผมก็คือเขามีแรงใจที่จะมาดูกับผมก็คือเขาจะได้มีแรงกระตุ้นในการที่จะนำไปใช้จริงก็จะคุ้มค่าในการมาดูกับผมนะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งคือการมาดูแบบธรรมดาก็ราคาจะย่อมเยาหน่อยก็คือการมาดู มาดูแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผมก็มีดูลายมือ พี ซี จำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบจนกว่าจะเคลียร์ปัญหาได้จนกว่าคุณจะสบายใจนะครับผม ที่สำนักงานก็มีสามแบบลายมือพยิบเอ้ยลายมือมีแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานมีแบบ ธรรมดาที่สำนักงานแล้วก็มีแบบออนไลน์นะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะมาดูแบบไหนศรัทธาแบบไหนครับผม ส่วนใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์เพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม